ฮะ โอ้โอ้
อู้มันวิ่งมากัน
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ฮะ
อ่า กัด
มันเร็วมากมันเกิดขึ้นเร็วมากอะ
โอ้
อุ้ย
โอ้ โอ้
อุ้ยทำไมออร่าขนาดนั้นนะพี่คัลแลนอู้
ทำไมเดินช้ามากอย่างนี้ อ๋อ
โอ้โดนช้าจริง สวัสดีค่ะทุกคนริต้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ระหว่างที่เรารอช่องของพี่คัลแลนนะคะ ในการที่ลงคลิปใช่ไหม เดี๋ยวเราจะย้อนรอยนะคะ กลับไปดูนะว่าแบบพี่คัลแลนไปเที่ยวที่ไหนอีกบ้างเนาะเดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยวเราจะมา react นะคะทริปของลพบุรีกัน ซึ่งเคยเห็นแวบๆผ่านๆมาแล้วนะคะ ในแบบพวก TikTok อะไรเงี้ยว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง แต่ว่ายังไม่เคยดู EP เต็มนะของลพบุรีคือลิงลพบุรี ก็เลยคิดได้เนาะก็เดี๋ยวมานั่ง react กันนะคะ ระหว่างที่รอ EP ใหม่ลงเนาะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็มาดู react กันว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเนาะหวังว่ามันจะเหมือนมีเพื่อนดู react ไปด้วยกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะกับทริปของลพบุรีของพี่คัลแลน
สวัสดีครับคัลแลนครับวันนี้คัลแลนมาที่นี่ สถานี บางซื่อสถานีรถไฟครับวันนี้คัลแลนจะไปลพบุรี
บางซื่อ เอ้ย อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่ริต้าดูพี่คัลแลนในการที่แบบ
เพราะว่าวันนี้อยากเจอ ลิงเพื่อนลิงแล้วเพื่อนสัตว์ครับ
เที่ยวคนเดียวนะเพราะปกติจะเห็นอยู่กับ พี่จองอยู่กับน้องแดนอะไรเงี้ยตลอด
สถานีรถไฟนี้ใหญ่มากเร็วซ่ามาก ที่นี่เหมือนเครื่องบินครับ ที่นี่ใหญ่มากไม่รู้ซื้อ ticket ที่ไหน ticket ลพบุรีไปลพบุรีที่ไหนครับ
คือไม่ได้ไปสถานีบางซื่อนานมากแล้ว
ตรงไป
ไปครั้งล่าสุดน่าจะเป็น
ครับ เลี้ยวซ้าย
ฉีดวัคซีนป่ะ
ครับซื้อตั๋วปฏิทินได้ขอบคุณครับ
ที่ตอนนั้นที่มันมีโควิดอะไรเงี้ย ก็ไปฉีดแค่ตอนนั้นแล้วก็แบบไม่ได้ไปมานานมาก
อยากมาก นี่เลี้ยวซ้าย ตรงนี้ ใช่เหรอ I lost my way ขอโทษนะครับซื้อตั๋วที่ไหนครับ
คือโล่ง มาก
อ้าวโอเคครับขอบคุณครับจอดแล้ว
ริต้ามีความคิดว่าริต้าอยากจะแบบไปเที่ยวคนเดียวให้ได้แบบนี้บ้างอะแต่คือใจยังไม่กล้าพอมีใครที่แบบว่าไปเที่ยวคนเดียวบ้างป่ะลองคอมเมนต์มาแชร์หน่อยได้ป่ะว่าแบบไปเที่ยวคนเดียวแล้วมันเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
สวัสดีครับไปลพบุรีครับ ครับ รถไฟเร็วๆที่สุด หรือ รถไฟช้าๆก็ได้ครับ ซื้อตั๋วตรงนู้น
ริต้าแบบศึกษาดูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะว่าเอ้ยการไปเที่ยวคนเดียวมันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็คือแต่พยายา
ขอบคุณครับ โอเค ไม่ได้ คิดว่าต้อง เป็นรถไฟ
มดูช่องที่เขาแบบไปเที่ยวคนเดียวว่ามันอะไรยังไงอะไรเงี้ยเก็บข้อมูลอยู่
ปกติครับโอเคประตูห้า รถไฟ เร็ว อ๋ออย่างนี้
โหใหญ่เนาะ
ซื้อตั๋วตรงไหน ไม่ใช่ที่นี่
สถานีแบบบางซื่อคือใหญ่เนาะ
ที่นี่ข้างนอก เข้าในเหรอ ขอโทษนะครับซื้อประตู
ซื้อ
ไม่ใช่ซื้อตั๋วที่ไหนครับ turn right โอเคครับขอบคุณครับ อ๋อ มาที่นี่อีกแล้วครับสวัสดีครับไปลพบุรีครับรถไฟปกติช้าๆ
ขึ้นที่ข้างนอกนะคะ
ประตูห้า
อ่ะใช่
ค่อยไปข้างนอกแต่ว่าไม่มีอะไรครับ
บางซื่อสเตชัน
ไม่ใช่ที่นี่
แย่
โอเคครับขอบคุณครับ
อืม
ออกมาอีกแล้วเขาเล่นคิดว่าวันนี้อยากขึ้นรถไฟมีแอร์ แล้วก็จะไปสบายสบายแต่ว่าต้องขึ้น
อุ้ย
same same เวลาไปอยุธยาครับ ตลกมาก
ไม่เคยไป
ต้องไปสถานีนี้สถานีเก่า
ไม่เคยนั่งรถไฟไปเที่ยวเลยอ่ะ
เราซื้อตรงนี้ สวัสดีครับไปลพบุรีครับ
อืม
ขอบคุณครับ
คือต้องมาซื้อ ที่ตรงนี้
number three โอเคครับขอบคุณครับ number three อะไร
อันนี้คือเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแบบมันต้องมาซื้อตรงนี้
ชั้นสามเหรอ แต่ว่าวันนี้
ไม่ได้ซื้อในสถานี
ไม่เหมือนกันเวลาไปอยุธยา ตอนนั้นเป็น no seat แต่ว่าวันนี้มีภาษาไทยครับไม่ใช่ no seat
ลิต้าชื่นชมมากคนที่แบบไปเที่ยวคนเดียวได้
ชั้นสามแปลว่า มีรถไฟ สามชั้นเหรอ
เก่งๆอ่ะ
ไม่เคยเห็นสามชั้นรถไฟ
คือแบบสุดมาก
กำลังไปขึ้นรถไฟครับ
ส้มโอ
ส่งมาเลย
อร่อยกันนะคะ
เห็นแล้วแบบน้ำลายแตก โห วิวสวยมาก คือบางทีความสวยงามมันเกิดขึ้นระหว่างทางจริงๆเนาะ คือแบบ feel มันดีเนาะคือ
อยุธยาครับแต่ว่าต้องไป
อยากไปเที่ยวคนเดียวบ้าง มีความรู้สึกว่าถ้าตัวเองโตขึ้น อีกนิดหรือว่าความใจกล้าอีกนิดอันเนี้ยก็อาจจะมีความที่แบบ เออกล้าออกไปเที่ยวคนเดียวป่ะ เฮ้ยดู feel มันแบบว่ามันดีอ่ะ
สถานีน่าจะลพบุรีครับ
ถึงลพบุรี ทุกคนใครเคยไปเที่ยวคนเดียวเม้นต์มานะริต้าอยากรู้มากว่าไปเที่ยวคนเดียวแล้วแบบเออทุกคนรู้สึกยังไงอะไรยังไงบ้าง
ธรรมชาติสวยเขาเล่นชอบ
เผื่อแบบ เราจะมีคลิปในการที่แบบไปเที่ยวแต่ว่าไปเที่ยวคนเดียว
เวลาดูธรรมชาติเขาเล่นมีแรง อีกแล้ว ถึงสถานีลพบุรีครับ แต่ว่าไม่รู้ทางไหนไป
คือพี่จองกับน้องแดงเขาแบบแซว
นี่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรที่
คัลแลนแบบบ่อยมากเลยนะว่าเอ้ยแบบคัลแลนเหมือนลิงอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ที่นี่
ลิงเป็นเพื่อนคัลแลน
ฟังนู้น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  <laughs> ทุกคน
ลงผิดฝั่ง
ลองข้างนู้นแต่ว่าเขาเล่นลองมานี่ครับ ใช่ตรงนู้น
อ่า
อ๋อมีจักรยานครับ อ๋อจริงเหรอ อยากไปคาเฟ่ ครับไปตรงไหนก็ได้ครับเท่าไหร่ครับ20
โอเค
บาท
อืม ถูกอยู่นะ
มีจักรยานแท็กซี่ด้วย
จักรยานแท็กซี่
อ๋อมีวัดเก่าด้วย พี่น่าจะเหนื่อยมาก
เออ
ที่เราต้องซื้ออะไรถึงให้ครับนี่ใช่ไหมครับ อ๋อกินน้ำไหมครับโอเคจะซื้อให้น้ำเปล่าครับแล้วแป๊บนึงครับ
อุ้ยใจดีมาก
สวัสดีครับอ๋อน้ำเปล่าหนึ่งมีโอยูวาไหมครับ แล้วก็โอเลี้ยงโอยูวาโอเคอเมริกาโน่เย็นครับไม่หวานครับ
ขนมไทยอร่อยนะเนี่ย
อันไหนครับ
ขนมไทยก็อร่อยหมดนะ
นี่ใช่ไหมครับกินไหมครับพี่ กินไหม
ก็
อ่ะ
ครับ
ใจดีมาก
มาราโกต โอเคเอานี่ด้วยครับ พี่ครับอยากไปดูลิง
ได้ไปดูลิง
ที่วัดชื่อ
ยอด
ผางซันยอด
อ่า
ไต้หวันใช่ไหม
เกาหลีครับ ขนมกับน้ำเปล่าครับแล้วก็
เฮ้ยมันจริงๆนะทุกคนคือไม่มีใครทักพี่เขาว่าเป็นคนเกาหลีเลย
ส่งผม วัด ลิงๆเยอะๆครับ
เดี๋ยวลิงจะแย่ง
คนไต้หวันคนจีนคนญี่ปุ่น
ลิงกินกาแฟได้เหรอครับ
กินได้
โอเคครับจะกินหมดที่นี่ครับ ขอบคุณครับเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถุงเท่าไหร่ครับ100 บาทครับถุงละ100 บาท โอเคครับ ขอบคุณครับว้าลิงเยอะมาก
ดีมาก น่ากลัว
สวัสดีครับ 50 บาทโอเค อันนี้ ขอบคุณครับ อันนี้ต้องอย่างนี้โอเคครับถ้ากลัวต้องใช้อย่างนี้
อ๋อ
โอ้
อ๋อเพิ่งรู้นะว่ามันต้องมีไม้เอาไปด้วย
โอ้มีเด็กๆด้วย
อืม
โอ้ว่ายน้ำด้วยเหรอ
แล้วดูแดดแล้วมันแบบมีความแบบรู้สึกเหมือนจะร้อนอู้
ฮะ โอ้โอ้
อู้อู้มันวิ่งมากัน นะ
쉽게 쉽게
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
กัดตัว เจ็บมากต้องทำยังไงครับต้องอย่างนี้
อุ้ยลิงกันหัว
จริงๆหัวเจ็บมาก
อุ้ยมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ไม่ใช่เพื่อนแล้ว กลัวมากครับจริง แต่ว่าอยากให้อาหารแต่ว่ากลัวจะกัดอีก
อุ้ยคือมันกระโดดออกมาแล้วจากน้ำแล้วมันก็วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นข้างบนเลยอ่ะ
เอาหัวจริงๆเจ็บมาก กลัวกัดครับ กัดเร็วครับนี่ ให้อย่างนี้ได้ไหมครับ ได้ โอเคไม่กัด
อุ้ยลิงอ่ะทำไมมันไม่น่ารักอ่ะ
จริงเหรอ โอเค กระเป๋าจับปะ
เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้
ว่าโอเค 쉽게 แป๊บนึงแป๊บนึง
มันกระโดดออกมาจากน้ำแล้วมันวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นเลยนะทุกคน คือแบบมันเร็วมากมันเกิดขึ้นเร็วมากอ่ะ
โอ้
อุ้ย
โอ้ โอ้
อุ้ย
อร่อยไหม
ทำไมอ่ะ ทำไมลิงทำงั้นน่ะ
พอแล้วใช่ไหมครับ
ไม่น่ารักเลยเนาะลิงอ่ะ
ขอบคุณครับ ลิง Cullen เป็นเพื่อนกันอย่างมาก
ยัง
อันนี้กาแฟของ Cullen ลิงทุกคนคิดว่าไม่ชอบ Cullen
นะ
Cullen ร้อนแล้วก็นั่งนิดหน่อยพักอยู่แล้วก็ไว้แก้วกาแฟตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็ลิงมาแล้วก็เอาไปครับ
รู้สงสารน้อง
อาจจะกลัวอยู่ Cullen กลัวลิงมากคิดว่าต้องไป zoo and ดูสัตว์ดีกว่าครับโอ้มีลิงใหญ่ถ่ายรูปอยู่
เนี่ย
โอ้ มี deer คิดว่า Cullen ต้องเรียนภาษาไทย ชื่อสัตว์ครับ
อืม
안녕
เฮ้ยน่ารัก
ฮัลโหล
อันนี้คือกวาง
น่ารัก ทำไมน้องเขาเลย
เหมือนรูปปั้นเลยเนาะ
มี deer ผู้หญิงด้วย สวย โอ้มีเด็กๆเด็ก
เนี่ยกวางอุ้ยตัวเล็กน่ารักเนาะ
ๆน่ารัก ทำไมร้องไห้อยู่ มีหมา
คือจะบอกว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจับมือน่ารัก
สวัสดีครับ
จะบอกว่าไม่ได้ไปสวนสัตว์คือนานมากแล้วทุกคน
안녕 อ๋อนี่ เต่าบิน เร็วมีไก่ด้วยเต่าบินกับไก่ได้เหรออยู่ด้วยกัน
เต่าบิน
เวลาครั้งแรก Cullen มาไทย Cullen กลัวไปเที่ยวออกไปจากกรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นพูดภาษาไทยไม่เก่งอย่างนี้แล้วกลัวคุยกับคนไทยไม่ได้แต่ว่าช่วงนี้
อ่า
Cullen ทำ YouTube อยู่ พูดภาษาไทยกำลังที่ขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อไม่กลัวเลยถ้าไม่รู้ถามทุกคนได้ ไปไหนต่อดีครับ
อืม
แต่ว่าต้องไปทางไหนดี ทำไมร้านปิดเยอะมาก
ของพอฟิลเที่ยวคนเดียวมันก็จะแบบ
เขาเล่น ยังไม่ได้จองที่พักครับ
คือด้วยความที่พี่เราเหมือนประมาณว่าเที่ยวแบบไม่มีแผนว่าหรือว่ายังไงแต่มันก็จะมีความแบบเออเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะ
ยังไม่รู้จะ ไปไหนดี อ๋อมีร้านอาหารเยอะที่นี่ สวัสดีครับ ตอนนี้กินข้าวได้ไหมครับ เอาไก่ทอดกับข้าวครับ หิวมาก คิดว่าต้องจองที่พักก่อนครับ ขอบคุณครับ
อืม
โอ้มันจะอร่อยครับ
วิน่ากินมากข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอด
กินหมดแล้วแล้วก็จะไปดื่ม
เหมือนเดิมเลย ดูเขากินข้าวที่ไหนคือหิวทุกที
อันนี้ สวัสดีครับโคโคนัท กับนม ครับ ก็เลยเลือกที่พักวันนี้จะนอนที่ปั๊มสเตย์ครับ อร่อยหวานๆ ที่พักจากที่นี่ประมาณ13โลจะนอนที่รถนิดหน่อยเอาเย็นๆ
อืม
ทุกคนดูดีที่นี่ไม่มีแกร็บรถครับมีมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
อ๋อ
3โลจากที่นี่
อ๋อคือ
สวัสดีครับที่นี่ลพบุรีไม่มีแกร็บรถไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับนิดหน่อยไกล
ตอนแรกคือคิดว่าอยากจะนั่งรถเย็นๆแล้วก็ไว้ใช่ไหมอืม
จริงๆร้องไห้อยู่ครับ
เข้าใจฟิล อุ้ยมา
ภาพใจ
โหวิวอ่ะดูดิตอนแรกที่ลิต้าไม่กล้าไปเที่ยวคนเดียวเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าอย่างสมมติว่าเราไม่มีรถเนาะแล้วเวลาไปเที่ยวอ่ะเราจะต้องทำยังไงอ๋อเข้าใจแล้วคือเราก็ใช้การเรียกรถเอา
โอ้ สวัสดีครับ 안녕 โอ้มีมาด้วย 안녕
อันยอง
ไม่มีอะไรมาเป็นเช็คอินก่อน
อู้ เห็นผมเมื่อกี้ปะ
มากี่ท่านคะหนึ่งท่าน
มา ครับ
หนึ่งคนเนาะ
ครับ
ขับรถมาเหรอคะ
แกร็บมอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์แล้ว
ไกลมาก
แต่มี driver license
ใกล้ๆที่นี่มีตลาดไหมครับ
ต้องไปในเมืองต้องขี่มอเตอร์ไซค์ถ้าลูกค้าอยากจะสะดวกก็ลองเช่ามอเตอร์ไซค์เขา
ยืมได้ใช่ไหมครับโอเค
ยืมได้
อ๋อ
ครับ ที่นี่สวยมากครับ
ขอบคุณค่ะ พอดีพี่เขายังไม่เสร็จดีเดี๋ยวให้เข้าห้องนี้เดี๋ยวอัปเกรดห้องให้
ขอบคุณค่ะ โอ้ที่นี่มีสัตว์เยอะมากครับ
อืม
สวยมาก
โอ้โหวิวอ่ะ
โอ้ ที่นี่ทุกอย่างสีเขียว สวยมาก
นี่จะเป็นกิจกรรมนะคะสนใจทำกิจกรรมอะไรบอกได้
ครับ อ๋อมีโปรแกรม
อ๋อมีทำกิจกรรมด้วย
อยากลอง pony ride ครับนี่
ได้
โอเค4 โมงเย็นอยาก pony ครับ ห้องเย็นมากดีห้องนี้จากที่นี่วิวสวยมาก
อืม
มี วัว ว้า
อุ้ยถ้าสมมติว่าไปหน้าหนาวน่าจะแบบดีเนาะ
สดชื่นมากถึง ผม
buffalo ด้วย
buffalo คือ
ควาย
ขึ้น
วาย
ด้วยถ้าอยากจะสนใจ
ฮะ
ครับ
อุ้ย
นี่
ของเด็ก
ทะเลสาบ โอ้ มีคนร้องเพลงนี่นกเหรอ นกสวยมาก
นก
ขี่
นะ
คนเล่น ขึ้นขี่ วัวครับ
อยากขี่ด้วยขึ้นควาย
ที่นี่แอร์ดีมากนอน
เออ
ตัวคอเลนดีขึ้น healthy มาก โอเคคอเลนจะอาบน้ำมาครับ
แค่จะโอ้
โอ้จิ้งจกจิ้งจก คอเลนตกใจมากคิดว่าต้องนอนกับจิ้งจกครับ
เออขนลุกเลย
<laughs> Buffalo มารออยู่คอเลนครับ
ไอ้นี่เราด้วย
สวัสดีครับ
อ๋อนี่คือตัวที่จะขึ้นใช่ไหม
ขึ้นได้เหรอครับ
โดดได้เลยครับเดี๋ยว
ครับครับ
ระวังเลยระวังเลยครับ
ระวังเลย
ขึ้นได้ไหมครับ
ได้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 
ถ้ากระโดดขึ้นนี่มันจะ เฮ้ย
อ่า
โอ้โอ้
โอเค
จับดีๆ
จับตรงไหนครับ จับดีๆอย่างนี้โอเคครับ โอ้จะตกตก <laughs>
ไม่เคยขี่ควายเลยอ่ะ
เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะอากาศดี
โอ้โห
ธรรมชาติดีสวยมาก
ทำไมออร่าขนาดนั้นนะพี่คัลแลนอุ๊
น่ารักมาก บายบาย
น้องเขาไปเอามาให้นะคะ
ยังเลยนะ ได้ละมั้งอุ้ยหมาน่ารักเนาะ
โอ้ buffalo นิดหน่อยกลัวถ้าอย่างนี้ลิงครับไม่ค่อยมีครั้งแรก
เออใช่ใช่ เขาเรียกอะไร
กำลังรอ หมาจะมาจองคอแล
วัว ขวิด ควายขวิดนี้ปะ
buffalo เป็นเพื่อนได้ ลิงไม่ได้ สวัสดีครับฟังฟังนี้โอเค
คือยังไงก็ยังติดลบกับลิงอยู่ดีอะคือแบบ
ว้าหิวข้าวอีกคิดว่าต้องไปนั่นนะ
อะไรคือผู้ประสบภัยในการที่แบบขี่หลัง
โอเค
ขี่ขึ้นขี่สัตว์
ขอบคุณครับ คิดว่า
คือนี่อะไรแบบว่าหน้าโดนต้นไม้ตลอด
ไปตลาดนัดตัวนี้เร็วๆดีกว่าครับ มาบายบาย
อุ้ยแต่แบบมันดูแบบธรรมชาติเนาะมันดูแบบ
บายบาย ยืมมอเตอร์ไซค์ ตัวนี้ได้
feel good ดีมากมันน่าแบบ
หรือไม่
ไปฮิวใจฮิวอะไรเนาะ
ครับ คิดว่ายืมมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ไปเร็วๆแล้วก็กลับเร็วๆดีกว่าครับ
อืม
ไปเติมน้ำมันให้เมื่อกี้เอง
อ้าว
มอเตอร์ไซค์มาแล้ว สวัสดีครับ โอเค
เขาก็ support ดีเหมือนกันเนาะแบบ
ชอบที่นะวันนี้ จริงๆทุกคนใจดีมากชอบที่นี่ที่พัก
ดูแลดีเนาะ
สวยมากฟ้า
เออถ้าแบบพระอาทิตย์ตกดินเนาะพี่คะแลน
Google Map 18 โลจากที่นี่ ได้ ง่ายมาก เพราะว่าเมื่อก่อนที่กาญจนบุรีจำได้ไหม นี่ปิตาขับได้แบบนี้
ฮะ
<laughs> โอเค go go
คือทุกคนเป็นว่าเวลาที่ดูแบบพี่คะแลนทีไรคือมีความรู้สึกว่าแบบเออใจฟูแบบรู้สึกมีความสุข
คิดว่าต้องเลี้ยวซ้าย ใช่หรือไม่
ทุกครั้งเลยที่ดูอะ
อ๋อใช่เลี้ยวซ้าย
เป็นเหมือนกันปะ
ต้องไปเยอะๆอีก
อุ้ยแต่อยาก
ไป
เที่ยวคนเดียวได้แบบนี้เนาะ
ถึงแล้วครับ
อยากเที่ยวคนเดียวอ่ะ
กินอะไรดีนะ
แต่ไม่กล้าใครเคยเที่ยวคนเดียวอย่าลืมเม้นต์มานะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็อร่อยครับ ครับ ก็เลยไม่มีมือ ต้องกินสั่งกินสั่งดีกว่าครับ เนื้อวัว
อืม
อืม อร่อยมากจริงๆตรงนี้อยากกินเบียร์แต่ว่า คนแรงขับมอเตอร์ไซค์มา
อ่า
วันนี้กินเบียร์ไม่ได้
เมื่อ อันเนี้ยคือตัวอย่างที่ดีเลยนะเพราะว่าประเทศเขาคือเคร่งเรื่องนี้มากเนาะ
หมดแล้วครับ จะไปกิน
ถ้าสมมติว่าดื่มอะไรเงี้ย ก็คือห้ามขับรถเลยห้ามแบบอะไรเลยอะ
ที่นี่อารมณ์ดี
คือต้องแบบว่าเรียกคนมาขับรถให้แทนหรือว่าเรียกแกร็บเรียกอะไรเงี้ยแทนแต่ต่างจากแบบ
โอ้นี่สวยมากที่นี่ ต้องถ่ายรูปแบบนี้นะสวย
ประเทศเรามากคือกิน
มียุงครับยุง
ก็ไปต่อก็ขับต่อได้อะเออมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแต่ว่า
จริงด้วย อะไรครับอยากชิม
ฝั่งประเทศเขาคือถ้าแบบแม้แต่กินนิดเดียวก็คือไม่ได้ก็คือแบบห้ามห้ามเลยห้ามขับเลยอะไรเงี้ย
อ๋อแตงโมปั่นครับ แตงโมปั่น
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
หมู่ห้า อ๋อนี่สามนี่สองครับเวลาไปเที่ยวในประเทศไทยต้องไปตลาดครับทุกตลาดนัดไม่เหมือนกันอารมณ์ไม่เหมือนกันครับ
ๆอ๋อทุกคน
กินหมดแล้วครับ อิ่มมากดำมาก ต้องขับช้าๆ
ดำมาก
ที่นี่กลัวมาก
ดำมากคือมืดมาก
ไม่มีรถไม่มีไฟเลยครับ Cullen มองไม่เห็น
โอ้โหมืดมาก
เห็น Cullen ไหมโอเค จะไปถึงก่อนครับ ถึงแล้วครับ
อืม
ห้อง Cullen จ้า
อุ้ยพัดลมเปิดเอง
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนครับ Cullen อาบน้ำมาแล้วอ๋อจริงๆไม่เข้าใจที่นี่ข้างในธรรมชาติใช่ไหม แต่ยุงไม่กัดเลยครับ
ฮะจริงเหรอ
คิดว่าที่นี่ยุงใจดี
ฮะ
ยุงลพบุรีใจดีมาก แคนเซิลครับ
แต่
ยุงกัดเยอะมาก ทุกคนเข้าไป Cullen จะนอนครับ
ตลกมาก
จากกันพรุ่งนี้เช้าบายบายฝันดีครับ
ก็นึกว่าจะไม่มีจริงๆ
สวัสดีตอนเช้า
cancel ครับ
Cullen
อุ้ยเนี่ยดูวิวตอนเช้าสิว่าแบบมัน
ตื่นตอนนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง6
ยังไง
โมงเช้ามาข้างนอกอยากดูวิวที่นี่ ครับ
อ่า โหฟิวดีเนาะ
คิดว่าตัวนี้กินข้าวได้หรือไม่
ธรรมชาติแบบสุด
ตอนนี้กินข้าวได้ไหมครับ ครับ น่ารักมาก ตอนนี้ทุกคนกินข้าวอยู่ครับ
ๆเป็ด
ครับ คนจะนั่งตรงนี้ ว้าววิวสวยมากโอ้มีปลาด้วย
อืม
ขอบคุณครับ
คืออยากรู้มากทำไม โรงแรมที่พักอะไรเงี้ยแบบเช้าๆเลยส่วนใหญ่จะเสิร์ฟเป็นแบบเนี้ย
เมื่อคืน Cullen ปิดแอร์ครับไม่เปิดแอร์ ที่นี่เย็นมากไม่ร้อนเหมือนกรุงเทพครับ
หรือบางที่ก็เป็นโจ๊กใช่ไหม แต่ปกติเวลาที่แบบทุกคนกินข้าวเช้าทุกคนกินอะไรคือบางทีลิต้ากินข้าวเช้าคือส้มตำ
ใช่ไหมครับ <laughs> เยอะมากเต็มแล้วครับ
เออ
อุ้ย
หกหน่อยนึงนะ
ครับ อืม
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ ชาดอกอะไรนะ
<laughs> กาแฟเยอะ
วิดอกอะไรอะจำไม่ได้ว่าคือดอกอะไร
อ่าดี กินกาแฟก็ มาครับฮัลโหล น่ารักมาก
หรือว่าพอเขากินกาแฟดำ
อะไร
หน้าเขาเลยเด็ก
ไม่มีเนื้อตัวนี้ ขอโทษนะ
หรือเปล่า
ทำไมไม่มาเร็วๆอ๋อ5 นาทีก่อน Cullen มีโซเซจอยู่ Cullen จะไปห้องแล้วจะอาบน้ำครับ
อ่า วิมาขาว
อันยอง สีขาวสวยมากจริงโมโหมาก
จริง
ทำไมถึงช้ามากอย่างนี้ อ๋อ
เออเดินช้าจริง
ทำไมทุกอย่างถึงช้ามาก
เออ
อ๋อจะไป นี่ Cullen อาบน้ำมาแล้วแล้วก็จะเช็คเอาท์ครับ วันนี้ Cullen จริงๆอยากไปดู King Narai National Museum แต่ว่า วันนี้ปิดครับแล้วจะไปดูบ้านเช่าวิชาเยนครับ จะไปที่นี่ดีกว่าครับ
บ้านเช่าวิชาเย็น
museum วันนี้ไม่ได้ ปิดแล้ว คิดว่าตรงนี้ไม่มี Grab ครับ อ๋อเช็คเอาท์ก่อนดีกว่า
วิเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวคนเดียวแล้วเจอแบบอย่างเงี้ยไม่มีรถ
ครับ อ๋อไป
ขับไม่มีแกร็บอย่างเงี้ย
บ้านเช่าวิชาเยน
ทำไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวไปในเมืองไปส่งได้ไหม
อ๋อได้ไหมครับคิดว่าเพราะว่าที่นี่ตรงนี้ไม่มี Grab ไม่มาครับ
โอเคมาเดี๋ยวไปส่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าวิดีเนาะ
จะไปบ้านไม่ใช่เย็นเพราะว่ากำลังจะไปในเมืองพอดี
อ่ารอครับ
ดีจริง
ขอบคุณครับ
โอ้ผิวดีมากเลย ทำไมเขาผิวดี ขนาดนี้อ่ะ
My friends ask, do you have girlfriend?
อ๋อไม่มีแฟนครับ อ๋ออายุไม่
โอ้ ยัง
ยังไม่บอก
บอกครับ
ไม่บอกครับอาจจะให้เธอดูหน้าเขา
สวัสดีครับ
So beautiful.
อ่าโอเค
ก็คือแบบลพบุรีเป็นเขาเรียกว่า Army City
อามี
ใช่ก็จะมีพวกทหาร
อ่า
แก๊งหนึ่งอยู่ตรง
ยังติดจากเมื่อกี้เลย
อ่า
market
คนเมื่อกี้ที่ได้คุยอ่ะคือใครอ่ะ
ว่าต้นนึง ลิงกัดกับ
ใช่ใช่มีตรงเนี้ย
ครับ เก่งอ่ามีเก่งด้วยเหรอครับ
มีแก๊งสามแก๊งแก๊งสเตอร์มีสามแก๊งสเตอร์ที่มันมา
อ่า
fighting กันอย่างเงี้ยร้านต้อง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะโชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ จะมาอีกครับ
ว้าย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นางผู้หญิงคนนั้นคือใครอ่ะที่ได้คุยโทรศัพท์ด้วยอ่ะ
Cullen ถึงบ้านวิชาเยนครับ เท่าไหร่ครับ50
50ค่าเข้า 50
ขอบคุณครับ ครับ
ไหนดูสิบ้านวิชาเย็นมีอะไร
โอ้ ที่นี่เป็นบ้านวิชาเยนครับ
คือมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นรู้เรื่องพวกนี้เลยเนาะ อ๋อคือเป็นแบบสถานโบราณสถานที่โบราณเก่าๆอย่างเงี้ยใช่ปะ
ไม่รู้ อ๋ออันนี้สแกนได้ โอ้ AR มี AR ด้วยเหรอ ลง ฟอนต์นี้ยังมาไม่เข้าใจภาษาไทย
นะ อาจจะเป็น
โอเคเขาเล่นจะออกไปจุอื่นเขาเล่นถึงเยอะๆแล้วก็มาสถานีรถไฟครับจะไปนั่งคาเฟ่ครับ
ฟอนต์โบราณปะ อ่า
คุณครับ เมลอนมาแล้ว น่าจะเมลอนปังก็มี
อืม
เมลอนสดชื่น มันออร์แกนิกเมลอนครับ
พอดูเขาไปเที่ยวคนเดียวแบบเนี้ยมันดูแบบ อีก mood นึงเลยเนาะมันไม่เหมือนแบบว่า
ไม่ค่อยทางนี้
ที่แบบไปกับพวกพี่จ้องอะไรเงี้ยเนาะมันแบบอีก feel นึงแบบ chill ๆใช่ไหมการใช้ส้อมแล้วก็หั่นเข้าหาตัวเองที่พี่ข้างในกินแบบเมื่อกี้
หมดแล้วครับ
ลิต้าเพิ่งมารู้เมื่อ
ทริปนี้ที่ลพบุรีทริป
ไม่กี่ปีหลังมาเองนะปกติก็คือจะแบบ
คนที่เขาเล่นจอ ทุกคน
ใช้แบบปกติอะไม่ได้แบบคว่ำแล้วก็เอาเข้าปาก
ใจดีมากแล้วก็ช่วยเยอะมาก อ๋อขอบคุณครับแฮปปี้มากจะมาอีกครับจริง โอเคจากลากรุงเทพครับ
อ่านี่คือมาเที่ยว 2 วัน
ทุกคนเจอกัน
1 คืน
ที่อื่นครับ ไม่รู้จะไปเที่ยวหรือจะไปกินเยอะๆยังไม่รู้แต่ว่าเจอกันครับบ๊ายบาย
อืม ไป นี่คือน่าจะเป็นการดูแบบพี่คัลแลนไปเที่ยวคนเดียวน่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะที่ลิต้าดูปกติที่ดูเนาะก็จะแบบดูไปกับน้องแดนบ้างไปกับพี่จองไปกับพี่จูดี้อะไรเงี้ยเออบ้างอะไรเงี้ยที่แบบเขาแบบ feel ไปเที่ยวอะไรกันเนาะอันนี้คือครั้งแรกมันแบบให้ความรู้สึกแบบ mood มันก็เป็นอีก feel นึงเนาะแบบการไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยเห็นเขาแบบไปเที่ยวแล้วแบบแค่2 วัน 1 คืนป่ะเพราะพี่คัลแลนเคยลงว่าล่าสุด ไม่ล่าสุดหรอกก็สักพักใหญ่ๆแล้วว่าเขาไปเที่ยวประมาณแบบ3 วัน 4 วัน 5 วันอะไรเงี้ยที่เขาไปใช่ไหมแต่ว่าที่ดูอันนี้คือคลิปมันก็น่าจะประมาณนานแล้วป่ะอันนี้คลิปกี่เดือนแล้วอันนี้ไม่แน่ใจทุกคนคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะคะของลพบุรีแต่ลิต้ารู้สึกว่าลิงอ่ะไม่น่ารักเลยเห็นลิงป้าที่มันวิ่งวิ่งกระโดดออกจากน้ำแล้วก็วิ่งวิ่งมาแล้วก็ขึ้นขึ้นเราขึ้นเร็วมากแล้วคือประกาศอ๋อคือแบบคืองงมากว่าลิงมันแบบเอ๊ะอย่างนั้นได้เลยเหรอแล้วแบบคือแบบเหมือนกระโดดออกมาแล้วไม่ทันตั้งตัวแล้วคือสมมติว่าเป็นเราใช่ปะคือแบบคือ feel บอกได้เลยคือไม่ joy เลยนะคลิปนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเห็นหน้าคะแนนเราก็คือแบบเออเข้าใจ feel เข้าใจความรู้สึกเนาะแล้วก็แบบเออไปเที่ยวแต่ฟาร์มสเตย์ใช่ไหมที่ไปนอนคือแบบบรรยากาศก็คือแบบโอเคมากแต่ไม่โอเคตรงที่เปิดเนี่ยเปิดผ้าห่มมาแล้วเจอจิ้งจกวิ่งนี่คือแบบไม่เลยคือเพราะว่าเป็นส่วนตัวเป็นคนที่แบบกลัวพวกจิ้งจกพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ป่ะแต่ว่าเห็นแล้วเอ้ยหิวอะไรเงี้ยเออคิดยังไงนะคะกับคลิปทริปนี้นะทุกคนดูแล้ว happy ไหมใจฟูไหมแต่ทุกครั้งที่ดูนะแบบคัลแลนดูกับพวกพี่จองอะไรเงี้ยคือแบบ happy ใจฟู มากๆเลยอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคนแล้วไว้เจอกันสำหรับ react หน้านะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ bye.